ทำไมมันต้องมีตัวฆ่าเชื้อแปรงสีฟัน
พอเรียนหมอเราจะเห็นหมดเลยว่าเชื้อโรคอยู่ตรงไหน อย่างเช่นเนี่ยตรงโต๊ะเนี่ยมันต้องมี germ แน่ๆตรงแก้วเนี่ยต้องมี germ แน่ๆคือพอเราเห็นเราสแกนพวกแบคทีเรียอะไรพวกเนี้ยแล้วเราเวลามองแปรงสีฟันอะที่มันเป็นที่ชื้นอะ เรารู้เลยว่าเชื้อราเชื้อโรคมันเยอะมากๆแล้วเราเอาเข้าปากทุกวันอะเพชรรู้สึกว่ามันไม่ค่อยสบายใจเลย เมื่อก่อนเพชรโดนตลอดเลยว่าเป็นไปไม่ได้หรอก you จะอยู่สองประเทศได้ยังไงแบบเป็นไปไม่ได้เพชรเครียดมากเลยนะแล้วเราดันมีโอกาสที่ทำได้ แล้วเราสร้างโอกาสให้ตัวเองด้วย เพราะว่าถ้าเพชรไม่ได้หนึ่งมาเริ่มทำคอนเทนต์ สองถ้าเพชรไม่ได้มาเริ่มทำ product ของตัวเอง เพชรก็ไม่ได้สร้างโอกาสให้ตัวเองมาถึงจุดนี้ที่สามารถเลือกอยู่สองประเทศได้
โอเค สวัสดีครับคุณหมอ
สวัสดีค่ะสวัสดีอีกครั้ง
โอ้คุยกันก่อนหน้านี้นานมาก คุยกันก่อนหน้านี้นานมาก เริ่มยังไงดี เอาเป็นว่า ตอนนี้เรารู้ว่าคุณหมอเนี่ย ไปอยู่ทีก้าคลินิกความงามถูกไหม
คลินิกความงามกับ weight loss
จาก ครั้งที่แล้วที่เราคุยกัน มันเปลี่ยนไปเยอะเลยนะ
มันเกิดอะไรขึ้นระหว่างทางใช่ปะ
เกิดอะไรขึ้น มา catch up กันหน่อยสิว่าทำไมอ่ะ
มันเกิดอะไรเยอะมาก ก็คือตอนนั้นกุมภาก่อนเพชรกลับไทยตอนนั้นที่กลับไทยอ่ะคิดว่าเป็นการกลับไทยแบบกึ่งๆ โดยเอียงไปว่าอาจจะย้ายกลับไทยเลย เพราะตอนนั้นรู้สึกว่า เราคิดถึงที่บ้านมากหนึ่งสองคือมันมีเรื่องสุขภาพที่เข้ามาที่แบบ เราอยากไปดูแลตัวเองที่ไทย ซึ่งเราก็ได้ดูแลจริงๆ ได้ไป admit ได้ไปแบบผ่าตัดอะไรเรียบร้อย แต่ก็
ไม่มีใครรู้เลยอันนี้
<laughs> ใครรู้ ใช่ตอนแรกจะทำรีวิวการผ่าตัดที่ไทยเป็นไง แต่แบบก็แบบรู้สึกว่าแบบเขินนะไม่กล้าทำ
หลายคนอาจจะมองเห็นคุณหมอใน way ที่แบบ energy ร่าเริง แข็งแรง ทำไมถึงเกิดอะไรขึ้นครับ
จริงๆ naturally เป็นคนที่ร่าเริงอยู่แล้ว รู้สึกว่าอยากจะให้แบบ positive energy กับทุกคนที่เจออย่างเงี้ย แต่ว่าบางทีการที่เราทำอย่างนี้ แล้วก็ทำงานที่มันค่อนข้างเครียดอ่ะ บางทีมันก็มีวันที่มัน ร่างกายมันก็ไม่ไหวเหมือนกัน แล้วคือเพชรดันเป็นโรคที่เรียกว่าเป็น autoimmune disease ก็คือโรคที่มันทำร้ายตัวเองอย่างเงี้ย เวลาเราเครียดหรือว่าเจออะไรหนักๆ มันจะ ร่างกายจะอักเสบขึ้นมา ซึ่งเหมือนเขายังหาไม่เจอว่ามันเป็นตัวไหน คือโรคเนี้ยมันมีเป็นแบบ70กว่าโรค แล้วคือการเจาะเลือดอ่ะ มันก็จะมีเลือดที่สามารถเจาะได้เป็นร้อยร้อยตัว แล้วเพชรก็เจาะมาหมดแล้ว แล้วมันก็ลบ เพราะว่าไอ้โรคเนี้ยถ้าเกิดว่าไม่ได้เจาะในช่วงเวลาที่มันถูกต้องอ่ะ แบบไม่ได้ช่วงที่ active อะไรอย่างเงี้ย มันก็อาจจะไม่ positive ใช่
ก็คือ
ก็คือพลาดไม่เจอ
กลับไทยคือหายเครียดไปแล้วแล้วเพิ่งไปตรวจ
ถูกต้อง ส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้น กลับไทยไปแล้วก็แบบอ้าว แบบมันลบอีกแล้ว เพราะเรากลับไทยเราอยู่กับที่บ้านแล้วก็มีความสุขไอ
งั้นต้องไปทำงานให้มันหนักขึ้นนะที่ไทยอ่ะ
อาการเราก็ดีขึ้น <laughs> ก็แบบแต่มีอาม่าไงเราก็เลยแบบ
โอ้ยอาม่าน่ารักจำได้
มีอาม่ามีน้องหมามีแบบคุณพ่อคุณแม่เพื่อนๆเงี้ยกลับไทยก็จะไม่ค่อยเครียดเท่าไหร่
แต่ว่าพออยู่ที่นี่มันก็ active ถูกไหม
ถูกต้องใช่อยู่ที่นี่จะ active
นั่นเลยคือเป็นสาเหตุที่เราลดเพราะว่าทำงานโรงพยาบาลน่าจะหนักถูกไหมตอนนั้น
มากขึ้น ใช่แล้วยิ่งเวลาเปลี่ยนกะเปลี่ยน shift อะไรเงี้ยแล้วตอนแรกปีแรกเพรสทำ emergency ด้วยมันก็เครียดบ
รับน้อง่รับน้องรับน้อง
อยๆ <laughs> เราก็เลยพอเปลี่ยนเป็นจิตเวชก็คิดว่าเอ้ยจิตเวชก็คงไม่เครียดแหละเพราะเป็นอะไรที่เราชอบอยู่แล้วแต่มันก็ยังมีมันทุกสายงานมันก็จะมีจุดที่เครียดอยู่แล้วแต่อยู่ที่ว่าเราชอบมันมากแค่ไหนเราชอบมันมากพอไหมที่จะอยู่กับความเครียดตรงนี้ใช่ไหมเหมือนกับคุณบอลใช่ไหม
ไม่ต่าง
<laughs> ใช่ก็เป็นอย่างนั้นแต่ว่าพอทำงานสายงานไหนมันก็ต้องมีถ้าเป็นด้านหมอมันจะต้องมี night shift มีการเปลี่ยนกะแล้วร่างกายเพราะมันแบบเวลาเปลี่ยนกะแล้วมันจะชอบแบบ เกิดไป trigger พวกอาการพวกนี้
เพราะว่านาฬิกาของเรามันเปลี่ยนเนาะแบบบางที่เราไม่ได้ตั้งใจหรอกแต่หมายถึงว่า
ใช
ธรรมชาติของเราอะ
ใช่แล้วคือ
กลางคืนควรนอน
ใช่แล้วคือพอเพรสแบบไปทานยากดภูมิอย่างเงี้ยตอนแรกก็คิดว่าไม่เป็นไรกลับมานี่เพรสก็ลองนะทานยากดภูมิแล้วก็มาลองทำงานดูแต่มันก็ยังเป็นอยู่หรือว่าพอเขาก็เลยให้เพิ่มโดสพอเพิ่มโดสก็ผมร่วงแล้วเราก็แบบเฮ้ยทำไมเราต้องมาทำอย่างนี้กับตัวเองนึกออกไหม
เหมือนเรากำลังทำร้ายตัวเองอยู่
ใช่เหมือนกับการเหมือนทำร้ายตัวเองอยู่นิดนึงอย่างเงี้ยก็เลยต้องมาเลือกว่าโอเคเราอยากทำสายงานนี้แต่ว่าเราร่างกายเราพร้อมไหมแล้วเรารักมันมากพอไหม
รักอะไรมากกว่ากัน
รักอะไรมากกว่าคือเพรสว่าทุกคนมันมี priority ไม่เหมือนกัน priority ของเพรสอาจจะเป็นโอเคเพรสรักสุขภาพอยากมี balance กับครอบครัวอยากมีเวลาอยู่ที่ไทยบ้างอย่างเงี้ยค่ะก็เลยคิดว่าโอเค full time specialty ที่นี่เพราะว่าอย่างจิตเวชเพรสก็ต้องอยู่ที่นี่ full time แบบ5ปี หลังจากเข้าโปรแกรมได้คือเขาบอกว่าโอเคถ้าอยู่อีกปีนึงอ่ะ ไอให้อยู่เข้าโปรแกรมเลยโรงพยาบาลบอกแบบนี้5ปี ก็คือเราเห็นทางตรงและที่แบบโอเคเราเป็นหมอ specialty ที่นี่อะไรเงี้ย
เลี้ยวเลย
ใช่แต่ว่า <laughs> มันไม่ใช่ทางของเราไง มันไม่ใช่ทางที่เราสะดวกใจที่จะทำและไม่ใช่ทางที่ร่างกายเราสะดวกที่จะทำ ซึ่งมันก็เป็นการตัดสินใจที่ใหญ่อยู่แต่ว่ามีความสุขกับมันมาก
งั้นบอลขอถามกลับไปเลยว่าแสดงว่าตอนเดือนกุมภาช่วงนั้นหลังจากที่เราคุยกันอะ คือคุณหมอลาออก
ใช่ใช่ใช่
แล้วก็ตัดสินใจบินกลับไทยไปก่อนแล้วค่อยว่ากัน
ใช่แต่ก็คือเราก็ทำ casual contract ไว้ประมาณว่าไม่ได้ลาออก 100% นะไว้ถ้าวันไหนมี shift ที่เราอยากจะเข้าไปทำเราก็ไปรับอย่างเงี้ย
ทีนี้อ่ะรู้แล้วว่าทำไมถึงย้าย แล้วทำไมมันถึงต้องมาเป็นทีก้าครับ
ก็คือพอจริงๆอ่ะมันเรื่องมันตลกมากพอเพชรจะกลับไทยสักพักหนึ่งทีก้าคลินิกติดต่อมาให้มาเป็น influ เขาบอกว่ามาโปรโมทคลินิกเขาหน่อยแล้วก็ แบบตอนแรกก็อ่านแล้วก็ อยู่ไทยแล้วอะเราไม่ได้อยู่ออสเตรเลียแล้วก็เลยไม่อ่านแล้วก็ไม่ตอบด้วยซ้ำแต่ว่า
โอ้โหนิสัยไม่ดีนะเนี่ย
<laughs> เพราะว่าเหมือนแบบมันมีช่วงที่แบบมันมีคนติดต่อมาเยอะเราก็คิดว่าเฮ้ยเรายังไม่รู้คำตอบเราก็ยังจะเก็บไว้ก่อนเรายังไม่ได้แบบไปตอบ request อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ในใจ เพราะว่าก็คิดว่าเอ้ยน่าสนใจดีเพราะว่าคลินิกดูสวยดูแบบมีแต่หมอทำงานคือคลินิกที่เนี่ยคลินิกเสริมสวยส่วนใหญ่จะเป็นพยาบาลแต่ที่เนี่ยเป็นหมอหมดเลยแล้วก็เออเป็นคลินิกที่ดีนะเราชอบ
เรารู้ได้ยังไงว่าคลินิกไหนเป็นพยาบาลและคลินิกไหนเป็นหมอ
ก็คือพอเข้าไปดูในเว็บไซต์หรือว่าแค่ Instagram page ของเขาเขาจะเขียนเลยว่าแบบ only AHPRA registered doctors ก็คือหมอที่ register กับ AHPRA ก็คือ หมอของออสเตรเลีย
ครับผม
เราก็เลยรู้สึกว่าเก็บไว้ในใจน่าสนใจดีแล้วก็ใช้ชีวิตที่ไทยทำธุรกิจอยู่กับอาม่าทำคอนเทนต์ ตามสไตล์ของเราไปแต่มันอยู่ในใจเราอะแล้วพอมีวันหนึ่งที่รู้สึกว่า เรายังอยากกลับมาออสเตรเลียแต่อยากทำอะไรสักอย่างที่ มันเหมาะกับเราที่เราแบบ ไม่ต้องไปทำกะกลางคืนเราสามารถแบบเลือกวันได้เราก็เลยนึกถึงคลินิกนี้ขึ้นมาหลังจากหลายเดือนแล้วนะนึกถึงคลินิกนี้ขึ้นมา หรือว่าเขาอยากให้เราไปเขาอาจจะอยากให้เราไปทำงานก็ได้นะก็เลยตอบกลับไปว่า oh do you want a doctor instead <laughs> แล้วเขาก็แบบ เหมือนแบบดีใจมากเพราะว่าเขากำลังหมอคนหนึ่งอ่ะกำลังจะแบบไป maternity leave แล้วเขาก็เลยบอกว่า ดีเขาสนใจมากแล้วเราแบบเป็นเหมือน เป็นคนไทยด้วยแล้วคือลูกค้าคนไทยเขาเยอะมาก เราก็ดันบังเอิญอีกมันเหมือนแบบมันเป็นการบังเอิญที่แปลกมากที่ว่าหัวหน้าเลยอ่ะเขากำลังจะบินมาไทยมาเที่ยว แล้วก็เลยเหมือนไปนั่งสัมภาษณ์กันไม่ถือว่าสัมภาษณ์ด้วยซ้ำ
ไปนั่งกินข้าวกัน
ไปนั่ง brunch กันแล้วก็แบบเขาก็คุยกับเพรสว่าyou ชอบแนวไหนอะไรยังไงแล้วเขาก็บอกว่าถ้า you มาทำงานอะ I เข้าใจชีวิต you ว่า you มีหลายอย่างที่ you แบบอยากทำเพราะฉะนั้น flexibility คือแบบ 100% ประมาณว่า you กามาได้เลยว่า you จะกลับไทยเดือนไหน เขาแบบคือก็นั่งกา calendar เลยโอเคเดือนนี้ธันวาอยากอยู่ไทยทั้งเดือนแล้วก็ไปกาหรืออะไรเงี้ยหรือว่าเนี่ยอย่างเช่นเดือนหน้าวันเกิดคุณพ่อก็กลับเดือนนึงอะไรอย่างเงี้ยตอนแรกบอกเขาว่าขอ1เดือนมานี่1เดือนกลับเลยอย่างงี้ได้ไหมแบบสลับเดือนอย่างเงี้ยอยากลองดูแล้วเขาก็บอกก็ได้ แต่ว่าแบบอาจจะเอฟเฟกแบบลูกค้าตอนแรกเราก็ไม่ได้คิดว่ามันจะเอฟเฟกอะไรแต่พอมาเริ่มทำงานจริงๆแล้วอ่ะมันเหมือนพอมีคนมาหาเราแล้วแบบเราก็เริ่มว่ะ เราแคร์เราแบบเดือนหน้าไว้มาเจอกันมาดูว่าเป็นยังไงจริงๆด้วยเราก็คืออยาก continue care ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย
เขาก็เรียกว่าอะไรเขาก็เปิดกับเราอะเนาะว่าแบบเปิดไพ่มาตรงๆเลยเออ you จะทำก็ได้นะแต่มันก็มีผลกระทบทั้งทางฉันและทางคุณ
ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่
นึกออกใช่ไหมเขาก็ใจกับเรา
ใช่ใช่ใช่
และสรุปแล้วคุณหมอเลือกอะไร
ก็ ก็ยัง พยายามอยู่ที่นี่ให้มากขึ้น
อืม
แต่เราก็ไม่ได้แบบเป๊ะว่าโหเดือนนี้ต้องอยู่แบบต้อง2เดือนอยู่นี่1เดือนอยู่นั่นอะไรเงี้ยเป็นก็ยังตามสะดวกอยู่ว่าโอเคธันวาอาจจะมี อะไรที่ว่าเดือนไหนที่มีอีเวนท์ที่ไทยเยอะก็จะกากลับไทยอะไรเงี้ย
ชีวิตที่ไทยเป็นยังไงบ้าง
ดีค่ะเห็นอาม่าไหมคะ <laughs> มีผลไม้แบบทุกวันคืออาม่ามีถึงขั้นจนแบบเหมือน คือเขาจะมาถามเราตลอดว่าอยากกินอะไรอยากกินผลไม้อะไรแล้วคือถ้าวันไหนเขาหาไม่ได้เขาจะเครียดมากเลยเหมือนวันนี้เขาอยากกินมะม่วงอย่างเงี้ยแล้วเขาหามะม่วงไม่เจอเขาจะเครียดมากเขาจะทะเลาะกับอากงว่าวันนี้ <laughs> ต้องไปซื้อมะม่วงมาให้ได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วคือทุกวันเปิด ตู้เย็นมาจะต้องมีแต่ไม่ได้มีจานเดียวนะจะมี2จานมีเช้ากับเย็น <laughs> น่ารักมาก
โอ้ยอาม่าน่ารักมากมาก
ใช่ใช่ใช่
ทีนี้ขอถามคุณหมอหน่อยว่าชีวิตที่ไทยของคุณหมอเนี่ย แน่นอนแหละคุณหมอบอกว่ากลับไปทำธุรกิจที่ไทย
อ่า
ทำอะไรอยู่ครับ
อ๋อก็ถ้าของที่บ้านเองก็จะเป็นโรงพิมพ์เนาะเหมือนเพชรเคยพูดไปแล้วก็คือโรงพิมพ์ที่บ้านแต่ว่าถ้าของเพชรเองอาจจะเป็น product ที่เป็นกล่องฆ่าเชื้อแปรงสีฟันบางคนอาจจะเห็นแล้วคือเพชรกลับไปรอบนี้คือไป launch ตัวนี้ด้วยแล้วก็เหมือนไปดีไซน์กล่องเพราะว่ากล่องอะไรเงี้ยเพชรก็พิมพ์กับคุณพ่อเองแล้วก็ไป launch ตามห้างอะไรอย่างงี้ด้วย
ก็คือเริ่มจริงจังกับมันมากขึ้นเพราะบอลจำได้อันเนี้ยบอลเคยเห็นมาสักพักหนึ่งแล้วตั้งแต่ก่อนคุณหมอมาเลยก็คือเข้าไปส่องเข้าไปเช็คดูว่าคุณหมอทำอะไรบ้างนู่นนี่นั่นก็เคย
ใช่ใช่ใช่ อ่าอ่าอ่า
เจอเหมือนกันแต่รู้สึกว่าตอนนั้นอาจจะแค่ไปวางที่ร้านทำฟันหรืออะไรประมาณนั้นใช่ไหม
อ่าอ่าอ่า ใช่ตอนนั้นแบบเป็นรุ่นเก่าแล้วกลายเป็นว่ารุ่นนั้นนะมันเป็นช่วงที่มีปัญหาคือมันจะมีหลายล็อตเนาะเวลาผลิตอะล็อตแรกดีแต่ล็อตที่2ดันเป็นล็อตที่ติดช่วงโควิดแล้วช่วงโควิดอะเหมือน พนักงานที่โรงงานอะเขาขาด เขาก็เลยกลายเป็นว่าเหมือนเขายังทำคุณภาพออกมาได้ไม่ดีแล้วกลายว่าล็อตที่เรารับมามันเป็นล็อตที่แบตเสื่อมบ้าง กาวตรงนี้หลุดบ้างแล้วเราก็แบบเครียดอะเราก็เลยกลายว่าเราไม่โปรโมทเลยมีช่วงนี้
เครียดอีกแล้ว
เพรสหยุดไปเลยคือเพรสเป็นคนปัญหาของเพรสอะคือเพรสเป็น perfectionist เหมือนถ้ามีอะไรที่มันมีปัญหาเพรสจะไม่แบบไม่กล้าไปโปรโมทมันอะเพรสก็เลยปล่อยแบบปล่อยไว้เลยแบบปล่อยไว้ในออนไลน์แล้วก็ไม่ไปนั่งโปรโมทเลย
อืม อืม
แล้วในขณะเดียวกันเราก็ไม่ได้ยอมแพ้นะเราไปพัฒนารุ่นใหม่ขึ้นมา
ซุ่มไปก่อนไปซุ่มพัฒนาก่อน
ซุ่มพัฒนารุ่นใหม่ขึ้นมาที่แบบมันตรงนี้มันมีปัญหาตรงไหนเราก็ไปเปลี่ยนให้มันดีขึ้น
ก่อนที่เราจะคุยกันถึงฟังก์ชันอะไรของมันเนี่ยทำไมมันต้องมีตัวฆ่าเชื้อแปรงสีฟัน
คือว่าคือถามว่าไม่ใช้เลยได้ไหมก็ได้แต่ใช้แล้วสบายใจ เพราะจะพอเรียนหมอเราจะเห็นหมดเลยว่าเชื้อโรคอยู่ตรงไหนอย่างเช่นเนี่ยตรงโต๊ะเนี่ยมันต้องมี germ แน่ๆตรงแก้วเนี่ยต้องมี germ แน่ๆคือตาเรามันจะรู้สึกไปหมดแล้วอะโดยเฉพาะ
มีเรดาร์พิเศษ
จริงมันจะรู้สึกได้เลยหรือถ้าวันไหนที่แบบโอ๊ยถ้ามือถือตกพื้นเราจะแบบไม่สบายใจแล้วต้องหาอะไรมาเช็ดคือพอเราเห็นเราสแกนพวกแบคทีเรียอะไรพวกเนี้ยแล้วเราเวลามองแปรงสีฟันอะที่มันเป็นที่ชื้นอะ เรารู้เลยว่าเชื้อราเชื้อโรคมันเยอะมากแล้วเราเอาเข้าปากทุกวันอะพี่รู้สึกว่ามันไม่ค่อยสบายใจเลยเมื่อก่อนตั้งแต่เรียนหมออะก็คือหาหลายๆอย่างมาใช้มันจะมีพวกแบบ pod ที่เอาไว้มันจะมีตัวเหมือนเป็น vapor ออกมาฆ่าเชื้ออะไรเงี้ยตอนแรกก็ใช้อันนั้นเลยมีความสุขมากใช้ที่อังกฤษแล้วก็ไปอ่าน paper เจอว่าอ้าวแบบนี้คือจริงๆแล้วแบคทีเรียเยอะกว่าเดิม
เพราะว่ามันชื้นอยู่ข้างใน
มันชื้นอยู่ข้างใน
<laughs>
คือมันมี vapor มันมีเม็ดให้เปลี่ยนด้วยนะว่าแบบเม็ดเนี้ยมันจะมี vapor แบบ antibacterial ออกมาแล้วมันก็แพงด้วยนะแล้วก็ซื้อเปลี่ยนซื้อเปลี่ยนแล้วกลายเป็นว่าไปอ่าน
อืม
study ว่ามันแย่กว่าเดิมหรือบางคนที่แบบคิดว่าแบบเป็นกล่องปกติที่เราพกไปนู่นไปนี่มันดีแต่ความจริงแล้วมันชื้นกว่าเดิมใช่ไหม
อืม
ก็เลยแบบไปหาวิธีว่าทำยังไงดีให้มันแบบสะอาดแล้วก็เหมือนดีที่สุดโดยที่ไม่ได้แบบ เขาเรียกว่าไงอะไม่ได้สร้างเชื้อโรคมากขึ้นก็เลยกลายเป็นวิธีที่ว่าให้ฆ่าเชื้อก่อนแปรงฟัน
อื
หลังแปรงอะจริงๆต้องวางไว้ให้มันแบบ
ม
air dry ให้หายชื้นก่อน
ก็คือใส่แค่ก่อนแปรงถูกไหม
ใช่เราจะได้ใช้แปรงตอนที่สะอาดที่สุด
อื
แต่บางคนอาจจะแบบวางให้มันแห้งก่อนแป๊บหนึ่งแล้วก็แบบไม่ค่อยสบายใจกลัวในห้องน้ำมีแมลงสาบอะไรเงี้ยก็ใส่เข้าไปก็ได้แต่ว่าอยากให้ใส่ตอนที่มันแห้งแล้ว
ม ทีนี้มันอยากรู้ว่าถ้าสมมุติว่าไม่ใช้เนี่ยมันจะเกิดผลเสียหรือว่ามีโอกาสเกิดผลเสียอะไรกับตัวเราได้บ้าง
อืมๆก็คือถ้าในคนที่สุขภาพดีอย่างเงี้ย เราสามารถฆ่าเชื้อได้อยู่แล้วแต่
อ๋อเหรอ immune system ของเราเนาะ
ใช่ immune system ของเราดีแต่ถ้าคนที่หนึ่งที่ impaired immune system ก็คืออ่อนแอหรือว่าคนแก่หรือว่าคนที่ทำคีโมอะไรเงี้ยถ้าการเอาเชื้อโรคเข้าไปในตัวมันก็จะมีสิทธิ์ติดเชื้อได้
อืม
หรือมันมี study อันหนึ่งที่บอกว่า เวลาสมมติว่าเราแชร์ห้องน้ำกับใครอะ แล้วเราวางแปรงสีฟันไว้ใช่ไหมแล้วคนสมมติว่า flatmate ของคุณบอลท้องเสีย แล้วเขาเข้าห้องน้ำ แบคทีเรียจากที่แบบอุจจาระที่เขาท้องเสียอยู่อ่ะมันไปอยู่บนแปรงสีฟันของเราแล้วเราก็เอามาแปรงฟันแล้วทำให้กลายเป็นว่าแบคทีเรียตัวนั้นมันมาอยู่ในร่างกายเรา
ได้ อื
อะไรอย่างงี้
มก็คือ สบายใจมากกว่าใช้คำนี้แล้วกัน
ใช่คือ
พูดถึงอุจจาระแล้วกูเหนื่อยเลย
คุณ <laughs> คุณบอลอาจจะไม่ได้แบบอาจจะไม่ได้ป่วยจากอันนั้นแต่มันคือความสบายใจที่ว่า เออเราทำไมเราต้องไปรับแบคทีเรียของคนอื่นมาอะไรอย่างงี้
ก็เลยก่อให้เกิดสิ่งนี้ขึ้นมา
ใช่ใช่ใช่
อ่ะขอดูนะขอดูนะขอดูอ่ะอันนี้ก็คือ product ของคุณหมอคลูโอ
ใช่ ใช่ใช่ใช่
น่ารัก
ใช่
อันนี้คือแปะกาวแปะอะไรไหมเรียบร้อย
คือเดี๋ยวเอาให้ดูด้านหลัง อันนี้ใช่ป่ะคือมันจะมากับแผ่นเหล็ก
อ๋อ
เพราะว่าข้างหลังมันมีแม่เหล็ก คือเพราะว่า the แบบ the best function ของเนี้ยคือมัน portable คือเวลาไปเดินทางเวลาเดินทางเราพกแปรงสีฟันยังไงมันก็ต้องใส่ในกระเป๋าอะไรสักอย่างแล้วมันเหมือนแบบไปโดนอะไรบ้างก็ไม่รู้ใช่ไหมแล้วอันเนี้ย
ครับ
<laughs> คือมันเป็นแม่เหล็กข้างหลังเพราะฉะนั้นเราจะแปะตรงไหนก็ได้ที่เป็นเหล็ก ถ้าเกิดว่าเป็นห้องน้ำเราเองเราก็เอาแผ่นเหล็กอันเนี้ยแปะไว้ตรงกระจกแล้วเราก็ติดอันนี้เข้าไปมันก็จะติด
อ๋อ
ตอนไปเที่ยวญี่ปุ่นคือสนุกมากเพราะว่ามันทำให้ realize เลยว่า ห้องน้ำในญี่ปุ่นอะ walls มันเป็น เหล็กหมดเลยเพราะว่าแปะได้ทั่วห้องน้ำที่ญี่ปุ่นน่ะ
อุ้ยมีไฟออกมาด้วยก็คือชาร์จแบตมีอะไรปกติ
ใช่ชาร์จแบต2 ชั่วโมงแล้วก็ใช้ได้ประมาณ1 เดือน
1 เดือน
ใช่ใช่ใช่ก็ชาร์จเดือนละครั้งชิว
อุ้ยมีชื่อด้วยน่ารัก
ๆใช่แล้วก็ แต่ที่น่ารักมากๆคือคนไทยที่เหมือน follower อะไรเงี้ยที่เขาติดตามอ่ะที่ออสเตรเลียอย่างเงี้ยเขาก็ขอให้ เขียนลายทำลายมาให้เพราะมันสกรีนได้สกรีนชื่อได้ถูกไหมหรือว่าใส่ชื่อเพชรเราก็ได้หรือใส่หน้าแฟนอะไรบางคนก็แบบสั่งเป็นรูปแฟนมาเซอร์ไพรส์แฟนแล้วก็นัดรับกันที่เมลเบิร์นอะไรเงี้ยน่ารักมาก
ก็คือคนส่งของก็คือนั่งอยู่นี่
ใช่แล้ว คือไปส่งของด้วยคือยกของไปส่งถ้าคนที่แบบอยู่นอกเมลเบิร์นอ่ะก็จะต้องยกไปส่งไปซิดนีย์ไปนู่นไปนี่แต่ว่าถ้าที่เมลเบิร์นก็จะนัดรับเลย
นัดรับเลยได้เจอคุณหมอด้วยถ้าใครซื้อ
ใช่ ได้เจอด้วยได้เซลฟี่
เดี๋ยวผมซื้อเพิ่ม <laughs> อ่ะทีนี้คุยกันถึงเรื่อง Product นิดหนึ่งว่าที่ไทยเนี่ยสรุป คุณหมอจะโฟกัสกับสิ่งนี้
ก็สิ่งนี้แล้วก็อาจจะมี product ที่เกี่ยวกับพวก hygiene อะไรเข้ามาที่ยัง
มีเพิ่มแน่นอนในอนาคต
ที่ซุ่มทำอยู่ก็มี
คุณหมอครับทีเนี้ยอยากรู้อ่ะคุณหมอเวลามาจากไหนทำเทก้าคลินิก ทำครัว และไหนจะทำคอนเทนต์อีกนะ
เออ
แล้วจะกลับไทย
เออ
manage เวลาตัวเองยังไงไหนๆขอลองแชร์หน่อยสิ
ก็ ดันโชคดีที่ว่าสิ่งที่เราทำอ่ะดันเป็นสิ่งที่เราชอบ อย่าง product เนี้ยเป็นอะไรที่เรารักมากเพราะเราชอบ hygiene ไงเราก็เลยทำเรื่อง hygiene แล้วเราชอบเวลาเหมือนมีคนใช้อ่ะแค่เนี้ยแค่คุณบอลบอกเฮ้ย product น่าสนใจจังแล้วก็ดีใจมากแล้วอ่ะ
เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะขอกลับไปเรื่องนึงบอกว่า
เออ
product เข้าใจอันเนี้ยคือ product hygiene ถูกไหมก็คือมันแต่มันจะมีบาง
เออ
part เป็นเรื่องของ production ที่เรา คุณหมอไม่น่ามีประสบการณ์อย่างเช่น แบตใช้อะไร สายเสียบยังไง <laughs> นึกออกไหมมันจะมีเรื่องแบบเล็กๆน้อยๆที่เราต้องไปทำ
เออเออเออ
extra research เกี่ยวกับพวกนั้นอะ
ใช่
ใช้เวลากับมันนานไหม
นานถ้าตัวนี้ก็ปี2 ปีอ่ะใช่
กว่าจะได้ออกมา
ใช่ใช่ใช่แล้วดันเราก็ทำงานอย่างอื่นด้วยไงแต่เราก็ต้องแบ่งมันดันพอเราอยากทำมันมากๆอ่ะเราจะแบ่งเวลาได้เองว่าโอเคพอเรา weekend ปุ๊บเราต้องทำอันนี้แหละ อืม
คือไม่ได้ไปกินคาเฟ่ไม่ได้ไปอะไร
ก็ไปแต่ว่านั่นแหละก็คือเพรสจะเป็นคนที่ชอบไปนั่งคาเฟ่เพื่อทำงาน เพราะฉะนั้นไปนั่งคาเฟ่ก็คือนั่งปั่นพวกเนี้ยว่าเออเราจะทำอะไรดีแล้วมันไม่ได้มีตัวนี้กว่าจะออกมาเป็นตัวเนี้ยมันมีเป็น10เวอร์ชันที่เราทำออกมาแล้ว
ใช่ มันไม่ได้มีเวอร์ชันนี้แล้วจบเลยมัน
เออเราสั่งมาแล้วโอ้โหห่วยมากเลยทิ้ง <laughs> อะไรอย่างเงี้ยมีเยอะมากเสียตังค์ไปกับ sample อะไรเงี้ยแต่มันเป็น part of part of this อะ part of the journey ที่สุดท้ายมันได้ทำออกมาแล้วมันดี
มันเป็นปกติครับเหมือนทำวิดีโออะเวอร์ชัน1เวอร์ชัน2 final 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 แล้วก็
เออ
final แล้วจริงๆ
ใช่นั่นแหละนั่นแหละอย่างนั้นเลยใช่ใช่ใช่
<laughs> แล้วใครเป็นคนดีไซน์ออกแบบอะไรทั้งหมดพวกนี้ใครเป็นคนทำทำเองหมดเลย
Press ใช่ใช่ใช่คุยกับซับเองทุกอย่าง
เหมือนที่เราเห็น ใน Instagram ป่ะที่แบบคุณหมอนั่งเปิด Illustrator นั่งทำ
เออโอ้โหทุกอย่างใน IG โพสเองหมด คือเพรสเคยไปจ้างอย่างเช่นโพสพวกโปสเตอร์อะไรเงี้ยเคยไปจ้างคนแล้วพอไม่ค่อยเป็นคน perfectionist เพราะฉะนั้นถ้ามีอะไรที่ไม่ชอบเราจะขอให้เขาแก้ แต่กลายเป็นว่าหนึ่งเสียตังค์สองเสียเวลาต้องมานั่งแก้เอง
จริงๆเรา value เวลาตัวเองมากกว่าเนาะ
ใช่
ถ้าสมมติว่ามีใครทำให้เราได้แล้วเราไม่ต้องเสียเงินเนี่ยมันก็โอเค
อืมอืมอืม
อ่ะทีนี้ เรื่องนี้จบแล้ว แล้วเรื่องโรงพิมพ์ที่บ้านล่ะ
อ๋อหมายถึงว่าแบ่งเวลายังไงหรือว่าจะเอายังไงกับมัน
ใช่เพราะตอนนี้
<chuckles>
ก็รู้สึกว่าคุณหมอที่เราคุยกันมาก่อนหน้านี้ก็คือคุณพ่อก็อยากจะให้ไปดูแลที่บ้านด้วยเหมือนกันเนาะแล้วเราจะแบ่ง
อืม
เราจะตัดตัวเองออกครึ่งไหมหรือยังไง
อืมตอนนี้เขาก็อยากให้ทำอยู่แล้วก็ ตอนที่กลับไทยไงแล้วก็แบ่งไปช่วยด้านแบบ marketing หรือว่าหาลูกค้าบางทีก็มีเพราะว่าเราก็มีเพื่อนที่เขาทำธุรกิจก็เหมือนก็กึ่งกึ่งหาลูกค้าด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
ทำแบรนด์ทำอะไรพวกนี้เนาะมาช่วยกัน
ใช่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 
ที่บ้านคุณหมอทำอะไรนะครับขออีกที
โรงพิมพ์
พิมพ์อะไรได้บ้าง
พิมพ์ packaging เนี่ยอันนี้เพรสพิมพ์เองเพรสขอแกะให้ดูได้ไหมว่าเพรสดีไซน์ยังไง
ได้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 
อันดีไซน์เป็นเดือน ประมาณ2 เดือนจริงๆ
ดีไซน์กล่องอะนะ
จริงเพราะว่า
Oh my god
มันไม่ใช่แค่นี้นะมันคือ die-cut ที่ดีไซน์ยากมากแป๊บนึง นี่ ดึงออกมาอย่างนี้
อ๋อเป็น instruction
เพื่อจะได้ไม่ต้องไม่ใช่จะได้ไม่ต้องแบบ พิมพ์เห็นปะ
อ่า
เออ แล้วคือจะเป็น
ก็คือเป็น instruction ให้เราเลยว่าแบบเฮ้ย you ชาร์จแบตยังไง you จะใช้ยังไง
ใช่เพราะบางทีเวลามีเป็นสมุดมาโหไม่มีใครมานั่งเปิดอย่างเงี้ย
มันไม่เราไม่เคยเปิดเลยดีกว่าไอ้สมุดนั้นนะมันอยู่ในถังขยะทุกครั้งเลยที่เปิดออกมานะ
<chuckles> ต้อง แต่เราอยากให้มันมีแบบมีกิมมิคแบบเปิดออกมาแล้วคนจะได้แบบอยากอ่านอ่ะ เอออันนี้ทำนานมาก
เฮ้ยอันนี้น่ารักอันนี้น่ารักอ่า
ให้มี present นะอันนี้
เอากลับ
present เอง
ไม่เห็นเหมือนเลยคุณหมอ
เหมือนใส่ชุดสีชมพูแต่อุตส่าห์ตรงเสื้อเขียน Dr. Press นะ
อ่าโอเคเหมือนก็เหมือนนะเหมือนก็เหมือน ผมยอมหมอแล้ว
<laughs> นั่นแหละก็คือเป็นทำ packaging อะไรแบบนี้
ครับผมทำ packaging เองด้วย
ใช่
ผมรบกวนคุณหมอพับคืนให้ด้วยครับผมพับไม่เป็น
เออได้ค่ะได้ <laughs> ทุกคนพูดเหมือนกันหมด
มันก็พูดถึง detail เล็กๆน้อยๆเนาะที่เราต้องใส่ใจแล้วก็ spend time กับมันอะ
อุ้ยค่ะใช่
ถามว่า ถามว่าดีไซน์เนี้ย มันก็ไม่ใช่ draft แรกเหมือนกัน
ไม่ใช่ draft แรก
นึกออกไหม มันก็จะมีนู่นนี่นั่นไหนจะเรื่อง position วาง text วางกราฟิกวางอะไรยังไง
ใช่ใช่ใช่ยังดีแบบยังมีน้องจริงๆน้องที่เมลเบิร์นเป็นคนช่วยวาด
อื
ตรงเนี้ยใช่น้องเป็นคนวาด
ม
ใช่
น่ารักน่ารักน่ารักอ่ะทีนี้กลับมาเรื่องของโรงพิมพ์ต่อ
เออ นั่นแหละ ลองพิมพ์ packaging สติกเกอร์อะไรที่เป็นกระดาษอะพิมพ์ได้
ได้หมดเลยทำ box ก็ได้จะพิมพ์เป็นโปสเตอร์ก็ได้
ใช่แต่ว่ากล่องเขาเรียก corrugated มันคืออะไรนะกล่องพัสดุอ่ะอันนั้นยังไม่ได้ทำแต่ก็มี partner อยู่สมมุติว่าลูกค้าอยากพิมพ์กล่องพัสดุด้วยแล้วก็ส่งให้ partner
วันนี้ก็เข้ากับคุณหมอง่ายเลยก็ขอคุณพ่อปริ้นฟรี
ยังไม่ได้จ่ายเลยทุกวันนี้ <laughs> แต่ว่าติดไว้อยู่ขอเครดิตขอเครดิตไว้
เซ็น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  อ่ะทีนี้คุณหมอบอลอยากคุยเรื่อง Instagram เนาะในเมื่อคุณหมอก็ยังทำรับสปอนเซอร์คอนเทนต์นู่นนี่นั่น manage ยังไงระหว่างที่ไทยกับที่นี่
มีถ้าเรื่องคุยกับสปอนเซอร์อย่างเงี้ยก็จะมีน้องคนนึงช่วยตอบเป็นแอดมิน
อ๋อมีแอดมินมาช่วยแล้วตอนนี้
ใช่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 
แสดงว่างานเยอะแล้วเนี่ย
<laughs> ไม่ได้เยอะมากแต่ว่าบางทีเราถ้าเราตอบช้าอย่างงี้เราก็เกรงใจสปอนเซอร์ไงอืมอืมอืมแล้วก็มันจะมีพวก paperwork อะไรเงี้ยที่เราจะได้ไม่ต้องมานั่งทำเองพวกงานพวกเนี้ยเราปล่อยให้น้องทำได้ก็ให้เขาทำ
ก็เลยจ้างเขาช่วยเราตรงนี้เอาเป็นจ็อบๆไป
ใช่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 แต่ว่าถ้าเรื่องวิดีโอก็ยังตัดเองอยู่เพราะว่ายังชอบสไตล์ของตัวเองแล้วมันดู authentic อืม ใช่
จะเอาเวลาไหนไปตัดถามจริง
<laughs> ก่อนนอน <laughs> จริงๆชอบแบบตอนเข้านอนก็คือแบบเวลาของฉันแล้วเวลาตัดวิดีโอ
ก็ยังทำอยู่ทุกวันนี้ก็ยังทำแข่งขันอยู่ตลอด
เออ อืมก็คือแทบไม่ได้เปิด Netflix ดูเลยเออมัน
ไป unsubscribe ใช่ unsubscribe นะ
ควรจะ แต่ว่ากินของน้องอยู่ <laughs> เป็นของน้องชาย <laughs> เป็น parasite อยู่ไม่เป็นไร
เป็นพาราไซอยู่ทีนี้มาถึงตรงนี้บนอยากรู้ อะไรเป็นปรัชญาที่ทำให้เรา ทำอะไรเยอะสิ่งขนาดเนี้ย
อืมคือ มันมีสองปรัชญาเนาะในชีวิตเพรสอันแรกเลยที่เพรสชอบทำอะไรขึ้นมาหรือว่าอยากมา ทำอะไรที่ต่างประเทศอ่ะคือเพรสอะอยากทำอะไรแล้วมันช่วยคนได้ด้วยอ่ะอย่างเช่นหนึ่งถ้าเป็นการเป็นหมอต่างประเทศสิ่งที่เพรสชอบมากเลยคือการได้เจอคนไทยด้วยกันแล้วเพราะว่าเวลาเราอยู่ต่างประเทศใช่ไหมเราหาหมอหรือว่าทำอะไรก็แล้วแต่อะ มันบางทีมันไม่สะดวกใจที่จะต้องพูดภาษาอังกฤษหรือมันจะมี culture บางอย่างที่แบบเขาจะไม่เข้าใจเราหรือเปล่า ถ้าเกิดเป็นคนไทยด้วยกันมันสบายใจมากๆ คือนี่คือเหตุผลที่ ทำไมคนไทยตอนนี้มาเทก้าเยอะมาก เพราะว่าอยากเจอหมอคนไทยด้วยกันมันคุยกันง่ายขึ้น แล้วเวลาเจอเขาจะแบบโอ๊ยดีใจมากเลยแบบคุยกันรู้เรื่องไม่ต้องกังวลอะไรเงี้ย อันนั้นคือหนึ่งในนั้นก็คือเพรส
อืม
อยากทำอะไรที่แบบ ได้มี อะไร impact กับใครสักคนในโลกนี้อย่างเงี้ยอย่าง product นี้ก็เหมือนกันแบบมันมี impact กับคนเหมือนคนได้ใช้คนได้พาไปท่องเที่ยวด้วยอ่ะแค่รู้อย่างนั้นเราก็มีความสุขแล้วแล้วก็ดีใจแล้วแล้วก็ ไม่อยากจะไปแบบพึ่งที่บ้าน100%กับ ทุกอย่างที่ทำในชีวิตอย่างเงี้ยค่ะ
งั้นสุดท้ายเนี่ยขอคุณหมอฝาก2เรื่องเนาะเราจะถามเรื่องแรกก่อนคือ
อืมอืมอืม
สำหรับน้องๆที่อยากมาเดินสาย เป็นคุณหมอ มีคำแนะนำอะไรเขาบ้าง
ที่ต่างประเทศเหรอคะ ก็คือ the grass is always greener on the other side
ในคอนเทนต์ใครปะเนี่ยจำได้
เห็นตัวเองนี่แหละ <laughs> เพราะว่าเหมือนแบบบางทีเรามองว่าอุ๊ยเราที่เราอยู่ตรงเนี้ยมัน ไม่มีความสุขเลย มันเครียดจังเลย มันไม่สนุกอะไรเงี้ยอุ้ยถ้าเราย้ายไปต่างประเทศมันคงดีกว่านี้ แบบไปเป็นหมอที่ต่างประเทศคงแบบชีวิตเราคง complete แล้วอะไรอย่างเงี้ยมีความสุขแล้ว แต่สุดท้ายทุกที่มันมีข้อเสียของมัน อย่างยกตัวอย่างเลย ถ้าเป็นหมอที่ไทย specialize 3 ปี ที่ออสเตรเลีย specialize 5 ปีขึ้นไป แต่นะ เข้าโปรแกรมยากมาก ก็คือก่อน 5 ปีนี้อยู่ต้องทำงานประมาณ 3-4 ปีเลยนะ ในโรงพยาบาลก็คือทั้งหมดอยู่ก็จะประมาณ 9 ปีกว่าอยู่จะจบ
กลมๆไป10
กลมๆ10 เพราะกว่าจะแบบ
หางานอีก
กว่าจะหางานกว่าจะได้ general registration ก็คือตอนแรกตอนมามันจะไม่ใช่ registration ที่ full
อือฮึ
มันจะเป็น registration แบบหมอที่ย้ายมา
ครับผม
ก็คือกลมๆมา10ปี
กลมๆ10ปีไปอ่ะ
แล้วเราอายุเท่าไหร่แล้วตอนนั้น
ผมน่าจะ20ผมน่าจะ20
<laughs> รอ นั่นแหละ แต่ว่าถ้าเราชอบในทางนั้น จัดเต็มที่
ดูแลสุขภาพด้วยสำคัญสุด
ใช่ใช่ priority เราอยู่ตรงไหนแค่นั้นเอง ถ้า priority อยู่ที่ว่าเราอยากจะเป็นหมอต่างประเทศ เต็มที่ทำเลยคือว่า support เต็มที่ แต่ถ้า priority ของเรา รักครอบครัวอยากอยู่ไทย เราจะย้ายมาทำไมนึกออกไหม อันนี้ก็แล้วแต่คนด้วย
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคืออยากให้แนะนำ เราทำสิ่งหลากหลายขนาดเนี้ยทำเยอะมากๆ3คุณหมอทำอยู่3อย่างตอนนี้ถูกไหมคอนเทนต์ครัวแล้วก็เป็นคุณหมอ
อ่า
อะไร นึกออกใช่ไหม มีคำแนะนำอะไรไหม
<laughs> คำถามคืออะไรนะ
คำถามมีคำแนะนำไหมสำหรับคนที่อยากทำอะไร3อย่างไม่ค่อยน่าจะไม่ค่อยมีใครอยากทำ3อย่าง
คือถ้าเราอยากทำอะไรที่มากกว่าหนึ่งอย่างอะ อย่างอื่นมันต้องเป็นสิ่งที่เราชอบด้วยไง ถ้าเราชอบเราจะอยากทำมัน ไม่งั้นเราจะไม่แบบเจียดเวลามาทำมันแน่นอน แล้วก็เหมือนไม่ต้องไปสนว่า คนอื่นจะพูดยังไง เพราะว่าเมื่อก่อนเพชรโดนตลอดเลยว่าเป็นไปไม่ได้หรอก you จะอยู่สองประเทศได้ยังไง แบบเป็นไปไม่ได้เพชรเครียดมากเลยนะ เป็นเรื่องที่เครียดมากเพราะว่าเฮ้ยเพชรต้องเลือกประเทศหนึ่งเหรอทั้งที่ประเทศไทยเราก็รักมีครอบครัว แต่ประเทศ อย่างออสเตรเลียอย่างเงี้ยทำงานก็มีความสุข เราจะทำยังไงอ่ะมันจะเลือกอย่างหนึ่งยังไงแต่สุดท้ายอ่ะเราไม่เห็นต้องไปสนที่คนที่เขาพูดเลยว่า ชีวิตเราต้องเป็นอย่างนี้ ชีวิตเราต้องเดินเส้นตรงอย่างเดียว มันไม่ใช่ไง
มันไม่มีอะไรตรงกับสิ่งที่เขาเขียนไว้หรอก
ถูกต้องมีวันหนึ่งแบบเพรสเคยเครียดบอกคุณพ่อว่าเพรสเครียดมาก คุณพ่อก็ส่งมาว่าเพรสทำไมเราต้องไปเครียด เพรสสะดวกแบบนี้เพรสก็ทำไปสิก็เลยคิดตลอดเลยว่าเออก็เราสะดวกแบบนี้จริงๆอ่ะก็เราสะดวกที่เราจะอยู่ทั้งสองประเทศแล้วเราดันมีโอกาสที่ทำได้ แล้วเราสร้างโอกาสให้ตัวเองด้วยเพราะว่าถ้าเพรสไม่ได้หนึ่งมาเริ่มทำคอนเทนต์ สองถ้าเพรสไม่ได้มาเริ่มทำ product ของตัวเอง เพรสก็ไม่ได้สร้างโอกาสให้ตัวเองมาถึงจุดนี้ที่สามารถเลือกอยู่สองประเทศได้
เป็น multitask มากเลยนะครับ
<laughs> สนุกนะแต่ก็มีความเครียดของมันแหละ
วันนี้ก็เท่านี้แหละคุณหมอขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ